คลิปนี้ก็มาถึงเรื่องราวของชาวลัคนาราศีเมถุนกันนะครับทุกคนในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ เดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ดาวตรีเทพย้ายราศีทั้ง3ดวงเลยนะ บอกได้เลยว่า มีผลกับทุกราศีเลยนะครับเพราะว่าเป็นดาวใหญ่ดาวที่โคจรกันเป็นปีๆนะแล้วก็อยู่กันเป็นปีๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ดาวใหญ่ทั้ง3ดวงเนี่ยดาวพฤหัสดาวราหู ดาวเสาร์เนี่ย ย้ายราศีทั้ง3ดวงเลยอ่ะก็ส่งผลกับทุกราศีแต่พี่ตี๋จะพูดรวมๆไปเลยนะไม่ได้ทำคลิปแยกนะครับเราจะได้ไม่เสียเวลาในการดูนะครับเพราะว่าพอดาวย้ายปั๊บเขาก็อยู่ราศีนั้นเป็นปีเลยนะเพราะฉะนั้นก็ ฟังกันในคลิปเดียวไปเลย นะครับ มาเริ่มตั้งแต่ดาวปีดวงที่1นะก็คือดาวมฤตยูนะดาวมฤตยูนี่ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับสำหรับชาวเมถุนนะครับ ยังอยู่ในราศีพฤษภนะมฤตยูนี่เป็นดาวเกี่ยวกับการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการรื้อฟื้นอะไรที่มัน เป็นความลับที่เราเคยสงสัยหรือที่เราเคยปกปิดซ่อนเร้น ทุกอย่างถ้าเกิดดาวอยู่ตำแหน่งนี้ต้องระวังนะข้อดีก็คืออะไรที่เรา เคยสงสัยเคยแบบมีความไม่แน่ใจไม่มั่นใจ นะครับเราจะพบคำตอบที่ดีพบคำตอบที่ชัดเจนนะครับแต่ในมุมเสียนะความลับอะไรที่เราพยายามปกปิดนะครับ จะมีคนมาขุดมาลื้อมา ทำให้มันเปิดเผยเพราะฉะนั้นชาวเมถุนพยายามอย่ามีความลับ นะ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดมีความลับก็พยายาม ให้มีน้อยที่สุดนะถ้าเกิดมันมีการเปิดเผยขึ้นมาเนี่ย อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่งามเนี่ยคนที่เดือดร้อนก็คือชาวเมถุนนั่นเอง นะอันนี้เป็นอิทธิพลของดาวมฤตยูนะมีทั้งดีมีทั้งเสียนะครับ มาดูดาวพฤหัสกันบ้างดาวพฤหัสเนี่ยจะย้ายราศีนะจาก พฤษภมาอยู่เมถุนในวันที่13พฤษภาคมนะครับแล้วจะอยู่ตรงนี้1ปีเลยเพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยเขาทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของความรัก ที่ผ่านมาอาจจะมีการทำอะไรที่มัน ไม่ค่อยเปิดเผยเท่าไหร่ในเรื่องของการงานแล้วก็ความรักอาจจะแบบ มีโปรเจกต์มีงานต่างถิ่นงานออนไลน์งานที่ยัง ทำไม่เต็มตัวนะ หรือไม่ก็ความรักที่ยัง อยู่ในสถานะที่ คบกันพูดกันคุยกันเจอกันแชทคุยกันอะไรประมาณนี้ยังไม่ค่อยมีความชัดเจนแล้วเดี๋ยวพอดาวพฤหัสย้ายมาทับลัคนาเนี่ย ตั้งแต่วันที่13พฤษภาเนี่ยทุกอย่างจะเริ่มมีความชัดเจนขึ้น แล้วก็ดาวพฤหัสทับลัคนาเนี่ยก็ได้ เขาเรียกว่า ดาวพฤหัสเป็นดาว สุภเคราะห์ก็คุ้มโทษคุ้มภัยชาวเมถุนเพราะฉะนั้น ตลอด1ปีเนี่ย ชาวเมถุนทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งโล่งสบายถึงจะมีอุปสรรคปัญหาใดๆก็สามารถ ผ่านไปได้ด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัส นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก1ปีของชาวเมถุนนะที่อะไรที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจนจะเริ่มมีความชัดเจนแล้วก็ พัฒนาต่อไปได้ นะ ทีนี้มาดูดาวเสาร์ก็ดาวเสาร์ก็เป็นดาวปีอีกหนึ่งดวงที่ย้ายราศีวันที่19พฤษภาเนี่ยดาวเสาร์ก็จะย้ายนะจากราศีกุมมาอยู่ราศีมีนนะครับ ดาวเสาร์ของชาวเมถุนเนี่ยเขาทำหน้าที่เกี่ยวกับ เรื่องของ การเจ็บป่วยนะ เป็นดาวเจ้าเรือนภพมรณะก็เกี่ยวกับการเจ็บป่วยการเดินทาง นะครับ ต่างชาติต่างถิ่น นะแล้วก็ จากที่ผ่านมานะดาวเสาร์อยู่ในภพเรือนสุภาก็ต้อง มีเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางนะครับระวังเกี่ยวกับการเดินทางหรือไม่ก็ ความสำเร็จที่มัน ทำเกี่ยวกับ ออนไลน์ต่างถิ่นอันเนี้ยที่ผ่านมาจะค่อนข้างดี แต่ที่ต้องระวังที่ผ่านมานะอาจจะเกี่ยวกับปัญหาของ สุขภาพของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อาจจะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยหรือไม่ก็เกี่ยวกับการเดินทางก็ต้องระมัดระวังนะครับที่ผ่านมาแต่เดี๋ยวพอ ดาวราหูดาวเสาร์เนี่ยเดี๋ยวพอดาวเสาร์เขาย้ายวันที่19พฤษภาเนี่ยมันอยู่ในเรือนการงาน นะก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงงานอย่างชัดเจนจากที่คลุมเครือเนี่ย ดาวเสาร์มาอยู่ตำแหน่งนี้จะเริ่มมีความชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็บางคนก็ถึงกับเปลี่ยนงานไปเลยจากที่แบบทำ อยู่แบบเบื้องหลังทำแบบไม่บอกใคร นะครับพอดาวเสาร์มาตำแหน่งนี้ก็จะเริ่มมีความชัดเจนในหน้าที่การงานมากขึ้นการงานที่เราทำอยู่ ทำเป็นงานจ็อบงานเสริมก็เริ่มที่จะมีการแบบชัดเจนเป็นงานหลักมากขึ้น แล้วก็ ดาวเสาร์อยู่ในเรือนดาวพฤหัสพฤหัสก็มากลุ่มลัคนาอีกเพราะฉะนั้นในปีนี้ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะอะไรที่มันคลุมเครืออยู่สำหรับชาวเมถุนนะก็เริ่มมีความชัดเจนขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของความรัก นะครับอันนี้ก็เป็น อีกดาวหนึ่งก็คือดาวราหูนะ ดาวราหูนี่ก็เป็นอีกหนึ่งดวงนะที่ย้ายราศีจากมีนมาอยู่ราศีกุม นะที่ผ่านมาเนี่ยดาวราหูนะครับทำหน้าที่เกี่ยวกับความสำเร็จ เกี่ยวกับต่างถิ่นเกี่ยวกับ ผู้ใหญ่ ดาวราหูที่ผ่านมานะครับ อยู่ในเรือนการงานก็มีเกณฑ์การ งานอาจจะเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนเกี่ยวข้องกับออนไลน์ นะ แล้วก็อาจจะมี เกณฑ์ที่จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ นะครับแต่วันที่5พฤษภาดาวราหูก็จะย้ายจากราศีมีนมาอยู่ราศีกุมได้ตำแหน่งเกษตรนะครับ เกษตรนี่ก็คือความมั่นคงนะเพราะฉะนั้นอะไรต่างๆนานาเนี่ยจะเริ่มลงตัวนะในเดือนพฤษภานี่แหละ เห็นไหมพอดาวราหูสุภะมาอยู่ในบ้านตัวเองอ่ะก็เกิดความมั่นคงทุกอย่างความสำเร็จผู้ใหญ่ จากที่แบบ ช่วยเหลือไม่เต็มที่ช่วยเหลือไม่เต็มตัวนะครับพอมาตรงนี้ปั๊บความสำเร็จหน้าที่การงานต่างๆก็เริ่มมีความชัดเจนแล้วก็เริ่มมีความมั่นคงมากขึ้น นะอันนี้ก็เป็นอิทธิพลของดาวตรีเทพที่จะส่งผลกับชาวเมถุนนะ ถ้าเกิดดูภาพรวมๆอ่ะปีนี้ชาวเมถุนอะไรที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจน ก็จะเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น ทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้าง ดาวเดือนก็คือดาวที่เขาโคจรกันเป็นเดือนๆนะครับเริ่มตั้งแต่ดาวประจำตัวของชาวเมถุนเลยก็คือดาวพุธนะครับ ดาวพุธเนี่ย เป็นดาวประจำตัวนะแล้วก็ในเดือนพฤษภาคมนะครับยังอยู่ในราศีเมษในภพเดือนลาภะ นะก็คือมีความสำเร็จอะไรต่างๆนานาเนี่ยแล้วก็ดาวพุธก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของพันธุด้วย บ้านรถที่ดินนะใครที่ติดต่อเกี่ยวกับรถบ้านที่ดินอะไรต่างๆนานาในช่วงเดือนเมษาในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ย ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ดาวพุธอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะดาวอาทิตย์มาจากภพเรือนสหัชชะนะครับการติดต่อสื่อสารเจรจานะกับครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถบ้านที่ดินยานพาหนะหรือแม้กระทั่งเรื่องของ ความรักก็ได้นะ มีการติดต่อสื่อสารเจรจาก็มีความสำเร็จ นะครับ แล้วก็ดาวอังคารเนี่ยดาวเจ้าเรือนลาภะไปอยู่ในเรือนการเงินเห็นไหมพอติดต่ออะไรต่างๆนานาก็ มันก็ได้เงินมานะแต่ว่าดาวอังคารเนี่ยเขามาจากเรือนอริด้วยเพราะฉะนั้นก็มันไม่ได้มาแบบง่ายๆนะมันได้มาแบบในรูปของหนี้สินก็คือเหมือนกับอารมณ์ประมาณ ไปกู้เงินไปคุยกับเจ้าหน้าที่ธนาคาร นะหรือว่าผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ให้เงินมาก้อนนึงอะไรประมาณนี้โอ้ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ นะครับแล้วก็มีดาวเกตนะครับดาวเกตใน ราศีสิงห์ซึ่งเป็นภพเรือนสาชาการติดต่อสื่อสารการเดินทางพูดคุยนะครับ ในช่วงเดือนนี้ก็อาจจะ เดินทางติดต่อมากหน่อยพูดคุยเจรจาสื่อสารกันมากหน่อยนะในช่วงเดือนพฤษภาคมสำหรับชาวเมถุนนะครับ การเงินก็โอเคนะการเงินติดต่อสื่อสารเจรจาค้าขาย ได้รับความสำเร็จนะแต่ดาวอังคารตำแหน่งนี้เขาเป็น ได้ตำแหน่งนิดเนี่ยก็คืออาจจะได้มาไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับจาก 100% ก็อาจจะ ได้มาสัก 60-70% อะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับการงานกันบ้าง ดาวการงานน่ะพี่ตี๋ก็พูดไปแล้วนะเพราะว่าเป็นดาวพฤหัส นะครับดาวพฤหัสเป็นดาวการงานของชาวเมถุนทับลัคนานะครับในวันที่13พฤษภาเพราะฉะนั้น ในปีนี้การงานค่อนข้างที่จะ มั่นคง นะครับแล้วก็ พฤหัสในเรือนนี้ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ด้วยแล้วก็อุดมเกณฑ์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานรวมถึงความรักด้วยนะพี่ตี๋ก็พูดรวมๆไปเลยเพราะว่าเป็นดาวดวงเดียวกันนะครับดาวพฤหัสทับลัคนาการงานแล้วก็ความรักได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์แล้วก็องค์เกณฑ์ก็ค่อนข้างมีความสำเร็จ นะก็ปีนี้เป็นปีของชาวเมถุนเลยตรงเลยนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของ ดาวศุกร์กันบ้างดาวศุกร์นะ ดาวศุกร์ไปอยู่ในภพเรือนกัมมะ ได้ตำแหน่ง อุดด้วย ดาวศุกร์นี้ก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับการลงทุนหรือไม่ก็ ความสุข นะการงานอะไรต่างๆนานาก็มีความสำเร็จเกิดขึ้น นะครับบุตรบริวารนะบุตรบริวาร ก็ มีโอกาสเติบโตในสายงานมีความสุขมีความเจริญเติบโตมากขึ้น นะครับแล้วก็ดาวศุกร์อยู่คู่กับดาวเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือน ภพบนะบุตรบริวารอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางก็ได้เกี่ยวกับหน้าที่การงาน นะก็เป็นอีกหนึ่ง ถ้าเกิดพูดในรายเดือนก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ชาวเมถุนเนี่ยค่อนข้างประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นอีกหนึ่งปีนะครับ ที่ชาวเมถุน น่าจะมีความชัดเจนเรื่องเกี่ยวกับการงานแล้วก็ความรัก นะมีอะไรก็ ลุยให้เต็มที่นะเป็นปีของเราแล้วนะครับชาวเมถุนนะครับก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จทุกเรื่องนะครับ ดูดวงให้สนุกนะครับทุกคนแล้วก็มีความสุขในทุกวันแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน ราศีต่อไปนะครับสวัสดีครับ